ในทางโลกเรานั้น เราก็มีการศึกษาเล่าเรียน ในวิชาการต่างๆทั้งหลาย แต่แขนงไปมากมาย แต่ละแขนงแต่ละแขนงแต่ละการศึกษานั้น ก็ล้วนแต่สร้างมนุษย์เราสร้างคนเราให้เป็นคนฉลาด มีความรู้ความสามารถขึ้นมา ถ้าไม่ได้รับการศึกษาเลย มันก็เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน ไม่มีความเฉลียวฉลาด ในการที่จะพัฒนาชีวิตของตนเอง หรือไม่มีความฉลาดที่จะพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติต่อไป เพราะฉะนั้นการที่ได้มีการพัฒนาชีวิตพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติต่างๆขึ้นมามีความเจริญก้าวหน้าในวัตถุต่างๆทั้งหลายมากมาย ก็เพราะคนเรามีความฉลาดความฉลาดนั้นต้องเกิดขึ้นมาจากการศึกษา เพราะในพุทธศาสนาเราในมงคลสูตร38ประการ ท่านก็กล่าวไว้ว่าการได้ศึกษาศิลปวิทยามาก เป็นมงคลในสูงสุดแต่การศึกษาในทางโลกนั้น เป็นการสร้างคนให้ฉลาด แต่อย่าลืมนะว่าความฉลาดนั้น ถ้าไม่มีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย ไม่มีศีลธรรมกำกับไปด้วย ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสอย่างเราเราท่านๆ เมื่อมีความรู้ความฉลาดมากขึ้นมากขึ้น ความรู้ความฉลาดทั้งหลายเหล่านั้นอาจจะเป็นเครื่องมือของกิเลส ไปสร้างความชั่วไปสร้างความทุกข์ ยุ่งยากวุ่นวายให้เกิดขึ้นมาแก่ชีวิตและต่อสังคมประเทศชาติได้ ดังเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าโลกเราทุกวันนี้ที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายมากมายไก่กองไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั่วโลก เบียดเบียนกันอะไรต่ออะไรกันมากมายไก่กอง ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากคนฉลาดทั้งนั้น เกิดขึ้นมาจากคนมีวิชาความรู้ทั้งนั้นเกิดขึ้นมาจากคนที่ได้รับการศึกษามากทั้งนั้น ถ้าตาสีตาสาไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเล่าเรียนเขาไม่สามารถทำความเดือดร้อนให้แก่โลกให้แก่สังคมได้มากอย่างนี้หรอก อย่างมากเขาก็ทำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นมาในวงสังคมแคบๆในหมู่บ้านเขาเท่านั้นเอง แต่ที่เดือดร้อนวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายไปทั่วโลกก็เพราะเกิดขึ้นมาจากคนที่มีวิชาความรู้ มีการศึกษามีความฉลาด แต่ขาดศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย ขาดศีลธรรมเป็นตัวกำกับไปด้วย ไอ้ความรู้ความฉลาดทั้งหลายเหล่านั้น ก็เลยเป็นเครื่องมือของความชั่วเป็นเครื่องมือของความเลวเป็นเครื่องมือของการเบียดเบียนกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นการศึกษาทางโลก ทำให้คนฉลาดแต่ถ้าจะให้ ฉลาดอย่างแท้จริงที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต้องมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย แต่ก็น่าสลดสังเวชอยู่ว่าทุกวันนี้เนี่ย คนเราค่อนข้างออกห่างจากศีลธรรม เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า แต่สมัยก่อนยุคสมัยเป็นเด็กน้อยแต่ก่อนนั้น พ่อแม่มักจะจูงเด็กจูงเล็กจูงลูกจูงหลานเข้าวัด วันเสาร์วันอาทิตย์ว่างไปจูงเข้าไปวัดวันพระจูงเข้าไปวัด แม้เด็กเล็กเด็กน้อยมันเข้าวัด มันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวยังไม่ได้สนใจได้ทำธรรมะมันก็เข้าไปเที่ยวเข้าไปเล่นเข้าไปซนอะไรต่ออะไร แต่อย่าลืมว่าการเข้าวัดตั้งแต่เด็กน้อยมันก็มีความใกล้ชิดในวัดใกล้ชิดกับพระเจ้าพระสงฆ์ ไอ้การซึมซับความใกล้ชิดเนี่ย เมื่อเขาโตเติบใหญ่ขึ้นมาเขามีความสนใจในด้านธรรมะ สนใจที่จะศึกษาข้ออรรถข้อธรรมจากครูบาอาจารย์จากพระเจ้าพระสงฆ์ เขาก็กล้าไปวัด กล้าไปคุยกับหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อ หลวงปู่อย่างนั้นหลวงปู่อย่างนี้หลวงพ่ออย่างนั้นหลวงพ่ออย่างนี้เขาก็กล้าพูดเพราะเขาไม่มีความเก้อเขิน เขามีแต่ความสนิทสนม แต่ถ้าหากมันเราไม่ได้ปูพื้นแต่เด็กแต่น้อย เวลาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วถ้าเกิดเขาสนใจในด้านธรรมะ สนใจเห็นคุณค่าของธรรมะอยากจะเข้าไปวัดอยากจะเข้าไปศึกษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปวางตัวยังไงไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่รู้จะไปสนทนากับท่านยังไง มันมีแต่ความเก้อเขิน ผลที่สุดก็เลยห่างเหินออกไปห่างเหินออกไปดังเช่นทุกวันนี้เราจะเห็นชัดเจนเลย เด็กเล็กเด็กน้อยพอมีลูกมีหลานมามันดื้อมันซนมันอะไรต่ออะไรจะพาไปวัดก็ เปล่านู่นพาไปห้าง พาไปเล่นเกมพาไปอะไรต่ออะไร พอเป็นอย่างนั้นแล้วมันออกไปสู่สังคมออกไปข้างนอกไปห้างไปอะไรมันก็สนุกสนาน เพลิดเพลินไปในด้านวัตถุต่างๆทั้งหลาย ไปก็อยู่ในหมู่ในเพื่อนฝูงก็เอะอะเที่ยวเล่นสนุกสนานเฮฮา มันก็ไปติดอยู่นอกบ้าน ก็ห่างเหินในบ้านห่างเหินครอบครัว พอกลับมาบ้านไอ้พ่อแม่เห็นลูกมันหายไปนาน พอกลับมาบ้านพ่อแม่อ้าปากขึ้นมาลูกมันก็รู้แล้วว่ามันจะด่า จะบ่น แต่อยู่นอกบ้านมีแต่การชมเชยมีการยกย่องมีแต่ความสนุกสนาน แต่กลับเข้ามาในบ้านก็มีแต่เสียงบ่นทอมีแต่เสียงดุด่า วันที่สุดมันก็เบื่อบ้าน เบื่อพ่อเบื่อแม่เบื่อผู้หลักผู้ใหญ่ ไปสนุกสนานอยู่นอกบ้านก็ห่างเหินออกไปห่างเหินออกไป ครอบครัวสมาชิกในบ้านก็มันนับวันจะห่างเหินออกไปห่างเหินออกไป เมื่อห่างเหินออกไปมันขาดความอบอุ่น ขาดความสุขอยู่ในบ้าน แล้วใครอยากจะเข้าบ้าน ไม่มีใครอยากเข้าบ้านเลยเพราะบ้านมันมีแต่ไฟ มีแต่เสียงบ่นทอมีแต่เสียงดุด่ากัน มันก็ติดออกไปนอกบ้านเมื่อติดมานอกบ้าน มันก็ไปหาแต่ด้านวัตถุทะเยอทะยานอยากแต่ได้แล้วด้านวัตถุ ไอ้คนที่มีฐานะอยู่พอจะได้ มันก็ยังไม่เท่าไหร่มันก็ยังได้ แต่ไอ้คนที่ไม่อยู่ในฐานะที่จะได้นั่นน่ะที่จะมีที่จะพอแต่เห็นคนอื่นเขามีเห็นคนอื่นก็ได้ด้วยความที่โรนทะเยอทะยานอยากได้เหมือนคนอื่นเขา มันก็เกิดต้องเกิดการคดโกงกัน เกิดการเบียดเบียนกันเกิดการลักชิงวิ่งราวกัน ไอ้คนที่เขามีพอจะได้เขาก็เดือดร้อนไปด้วยมันก็เลยเดือดร้อนไปทุกหนทุกแห่งเดือดร้อนไปในหมู่ชนทุกฐานะไม่เว้นคนมีคนจนไม่เว้นคนมียศไม่มียศเดือดร้อนไปหมด จุดเริ่มต้นก็คือการห่าง ศาสนา คือการห่าง ศีลธรรม ผลที่สุดก็เลยไม่เห็นคุณค่าของพ่อแม่เลย ไม่เห็นคุณค่าของผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่เห็นคุณค่าของครูบาอาจารย์ ผลที่สุดนับวันคำว่ากตัญญูกตเวที จะหมดออกไปในคนรุ่นใหม่ จนเดี๋ยวนี้ได้ยินเลยนะได้ยินว่าพ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อลูกเป็นหน้าที่เมื่อสร้างเขามาก็ต้องเลี้ยงเขาต้องเลี้ยงเขามันเป็นหน้าที่ไม่ใช่บุญคุณ แล้วพ่อแม่ยังคิดจะเอาว่าเลี้ยงลูกมีแล้วเลี้ยงลูกมาก็เพื่อให้มันมาเลี้ยงเราตอนแก่ จะทวงจากลูก มีคนเขาไปถามอาตมาคำนี้แหละอาตมาว่าไอ้คนคิดประเภทนี้แหละคือผีเปรตมาเกิด ผีเปรตมาเกิดแล้วมันคิดอย่างนี้อ่ะ ถ้าเป็นมนุษย์แล้วมันคิดไม่ได้หรอกมนุษย์คือผู้ประเสริฐ ถ้าพูดถึงว่าไม่มีบุญคุณต่อกันนะเขาหักคอแกตายตั้งแต่วันเกิดแล้ว ใครไม่มาอดหลับอดนอนมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมาป้อนข้าวป้อนน้ำมาดูแลอะไรต่ออะไร มันยากมันลำบากเหน็ดเหนื่อยขนาดไหน ถ้าเราไม่เห็นว่าตอนพ่อแม่เขาเลี้ยงเรา เราก็ดูพ่อแม่เลี้ยงลูกของเขาเถอะว่าเป็นยังไง แล้วก็ย้อนเข้ามาพ่อแม่เราเลี้ยงเราก็เป็นแบบนั้น ไม่เคยคำนึงถึงว่าจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหน ยอมทน เพื่อให้ลูกของตัวเองสบายเพื่อให้ลูกตัวเองอิ่ม เพื่อให้ลูกของตัวเองปลอดภัย พ่อแม่ทุ่มเทได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือพ่อแม่ แล้วเราว่าเพื่อนของเราดีขนาดนั้นดีเหลือเกินดียิ่งกว่าพ่อแม่อะไรต่ออะไรลองไปยืมเงินเป็นสัก500สักพัน มันคิดจะทวงเช้าทวงเย็น แต่เจ้าหนี้ที่ไม่เคยคิดทวงจากลูกหนี้เลยก็คือพ่อแม่ สละออกมาเอามาทุ่มเทให้ลูกเท่าไหร่เคยคิดไหมเคยคิดจะทวงลูกไหม เอามาคืนฉันนะ500 บาทนั่นนะเอามาคืนฉันนะ1,000 บาทนั่นนะเอามาคืนฉันนะที่จ่ายค่าเทอมไปเอามาคืนหน้าที่จ่ายค่าพักที่อะไรต่ออะไรไม่เคยมี แล้วนี่อันนี้ไม่ใช่บุญคุณเหรอ มาพิจารณาดู แล้วที่เรามีวิชาความรู้มีความเฉลียวฉลาดนำพาชีวิตเรามีความเจริญก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้น่ะได้มาจากใคร ได้มาจากครูบาอาจารย์ ก็คิดเพียงแค่ว่าครูบาอาจารย์ก็เป็นลูกจ้างเป็นรับเงินเดือนไปแล้วก็เป่า ถ้าเขารับเงินเดือนเขาไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามที่จะให้ลูกศิษย์ของตัวเองมีความฉลาด มีความรู้มีความสามารถเลย สักแต่ว่าสอนไม่บอกว่าเบาๆไปตามวิชาการไปตามหนังสือแล้วก็จบกันไปเท่านั้น แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นไม่มีความผูกพันที่ปรารถนาต้องการให้ลูกศิษย์ของตัวเองมีความฉลาด มีความรู้มีความสามารถ ที่จะยืนอยู่ด้วยปีแข้งของตัวเองได้ นั่นก็คือหัวจิตหัวใจของครูบาอาจารย์ และความรู้สึกของครูบาอาจารย์อันนี้ไม่ใช่บุญคุณเหรอ เพราะฉะนั้นความสำคัญอย่างยิ่งการศึกษา ในทางโลกขาดศีลธรรมไปไม่ได้ ส่วนศีลธรรมมันไม่ได้อยู่เฉยๆเราจะเกิดขึ้นมามีขึ้นมาเอง มันก็เกิดขึ้นมาเริ่มต้นก็เกิดขึ้นมาจากการศึกษา การศึกษาก็จะเกิดขึ้นมาได้ก็เกิดขึ้นมาจากการคบค้าสมาคมกายใกล้ชิดกับผู้มีธรรม ท่านจึงในมงคลสูตร38ประการท่านจึงบอกว่าตั้งแต่มงคลสูตรอันข้อแรกอเสวนาจะบาลานังบัณฑิตานันจะเสวนา ท่านบอกว่าให้หลีกเล้น หลีกหนีจากคนพาล คนเกเรเกตุงไอ้ขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกินกัญชาอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย ให้ห่างให้หลีกเล้นจากบุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น อย่าไปคบค้าสมาคมอย่าไปใกล้ชิดเขา ถ้าเราใกล้ชิดเขาคบค้าสมาคมเราอาจจะ ตกหลุมนะอย่างนั้นก็ได้ อาจจะซึมซับเข้ามาเราอาจจะเป็นไอ้พวกขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกัญชาเป็นพวกเกเรเกตุงตามเขาไปก็ได้โดยไม่รู้ตัวทั้งๆที่เราก็เป็นคนดีมาแต่ไหนแต่ไรมา เพราะนั้นต้องรู้จักหลีกเล้นรู้จักห่าง อย่าไปใกล้ชิดอย่าไปคบค้าสมาคม บัณฑิตานันจะเสวนา ให้รู้จักคบบัณฑิตคือคบผู้ฉลาดผู้มีธรรม ก็คือใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์เข้ามาศึกษาข้ออรรถข้อธรรม เมื่อเราได้ใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์ใกล้ชิดกับผู้มีอรรถมีธรรม มันก็ซึมซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อเรามีความรู้ความฉลาดจากการได้เห็นครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรท่านมีกิริยาอาการเคลื่อนไหวอย่างไร เราได้ยินได้ฟังข้ออรรถข้อธรรมจากท่านแนะนำอย่างไร จากนั้นเรามีใจเราก็เอาสิ่งที่เราเห็น เหตุจากการได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมได้ยินจะได้ฟังจากครูบาอาจารย์เอามาคิดพิจารณา พอลงใจด้วยเหตุด้วยผลในข้ออรรถข้อธรรมแล้วเราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ เมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติ ธรรมะทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติของเรามันจะซึมซับเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเรา เมื่อซึมซับเข้าสู่จิตสู่ใจของเราใจของเรานั่นแหละเป็นภาชนะรองรับธรรม เมื่อใจของเราเป็นธรรมแล้วร่างกายของพวกเรากายวาจาของเราเนี่ยกายวาจานี่มันเป็นเครื่องมือของใจ เมื่อใจเป็นธรรมแล้วมันก็ใช้กายวาจาของเราเนี่ย ไปในแง่มุมของ ข้ออรรถข้อธรรม ก็คือใช้ไปในทางศีลธรรมใช้ไปในทางคุณงามความดีก็เป็นล้วนแต่เป็นคุณเป็นประโยชน์แล้วยิ่งมีวิชาความรู้ความฉลาดในทางโลกเป็นเครื่องมือด้วย ยิ่งสามารถที่จะทำคุณทำประโยชน์ ไปได้มากได้กว้างขวางออกไป แต่ถ้าหากไม่ได้รับการอบรมอย่างนี้ ก็ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเราท่านๆนี่แหละ ไอ้กิเลสที่ฝังรากใหญ่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตใจมันครอบงำจิตใจของเรา จิตใจก็เลยเป็นจิตใจที่ มีแต่กิเลส เมื่อมีแต่กิเลสกิเลสมันก็เอาเนี่ยกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมัน ยิ่งมีวิชาความรู้มาเสริมเข้าไปเป็นเครื่องมืออีก มันก็เลยสามารถที่จะเอาวิชาความรู้ความฉลาดทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยเอากายวาจาเนี่ยเป็นเครื่องมือใช้ความฉลาดเหล่านั้น ออกไปสร้างความเดือดร้อน สร้างความยุ่งเหยิงวุ่นวายขึ้นมา เพราะนั้นจิตใจดวงนี้มันเป็นตัวชี้บอกทาง ชี้บอกทางถ้าใจ ไม่มีอรรถมีธรรมมันก็มีแต่เรื่องของกิเลส ทั้งที่เรารู้ว่าสิ่งนั้นเราจะไปทำสิ่งนั้น มันเป็นความชั่วเป็นความเลว แต่เราก็ไม่มีความอดกลั้นหรือไม่มีกำลังที่ไปต่อต้าน ไอ้ความชั่วความเลวที่เข้ามากระทบที่จิตใจมันจูงไปได้ผลที่สุดเราก็ไปทำเราไปเป็นเครื่องมือทำทั้งที่รู้ว่ามันชั่วมันเลวนั่นแหละ นี่แหละคือปกติธรรมดาของปุถุชน เพราะนั้นปุถุชนเราเนี่ยไม่ต้องมีโรงเรียนสอนความชั่วไม่ต้องมีการอบรมเรื่องความชั่ว แต่ก็เป็นความชำนิชำนาญในการทำความชั่วความเลวทั้งหลายเหล่านั้นตลอด ก็เพราะมันเคยชินมาเป็นเรื่องเครื่องมือเป็นเรื่องของกิเลส กิเลสมันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรามาหลายภพหลายชาติมันจะมีความชำนิชำนาญโดยไม่ต้องไปสอนไม่ต้องเข้าโรงเรียนเลยเรื่องความชั่วมันก็สามารถทำได้ด้วยกันทั้งนั้นเกิดมามันก็ทำเป็นแล้วนะ พอเกิดมาเด็กมันร้องแว่แว่แว่มันเห็นคนอื่นมันออกไปมันอยากได้ไปออกไปแย่งแล้ว ทั้งที่ไม่ใช่ของตัวเองไม่ได้มันก็ดิ้นมันก็ร้องเอาแต่ด้วยพ่อแม่ที่มีเป็นพื้นฐานของชาวพุทธ ก็นำเอาธรรมะที่เกิดขึ้นมาจากพระพุทธเจ้าก็มาอบรมมาสอน อย่าไปเอาของเขานะไม่ใช่ของเรานะอย่าไปแย่งของเขา เริ่มสอนให้รู้จักสิทธิ์ ของเขาของเราเนี่ย ก็ล้วนแต่ออกมาจากข้ออรรถข้อธรรมทั้งนั้น เพราะฉะนั้น การที่ สถาบันการศึกษา ได้จูงเข้ามาในด้านธรรมะ ได้จูงเข้ามาในการแสวงหาธรรมะ อันนี้จึงเป็นการสร้างสถาบันการศึกษานั้น ให้มี คุณมีประโยชน์ ได้อย่างแท้จริง ว่ายิ่งศึกษามากเท่าไหร่มีความรู้ความฉลาดมากเท่าไหร่เมื่อมีศีลธรรมคู่เคียงไปด้วย การศึกษาความรู้ ความฉลาดทั้งหลายทั้งนั้นจะมีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ที่คณาจารย์ทั้งหลาย ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มา ร่วมบุญในวันนี้ในวัน ครบรอบ 42 ปีของคณะมนุษย์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา อย่างน้อยได้มาพบปะครูบาอาจารย์ก็เริ่มมีความใกล้ชิด เริ่มมีความสนิทสนมแล้ว ต่อไปก็อาจจะจูงเข้าไปวัดเข้าไปวาได้ทุกคนนะนี่นะอาจารย์ <laughs> อันนี้ก็ฝากไว้กับคณาจารย์ทุกท่านทุกคนที่จะเป็นแบบอย่างต่อนักศึกษาต่อลูกศิษย์ลูกหา ที่เราจะสร้างลูกศิษย์ลูกหากันสืบต่อไป คณาจารย์นั่นแหละเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง คณาจารย์นี่จะเป็นต้นแบบของ ศิษย์ลูกศิษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าคณาจารย์ทั้งหลายเป็นผู้สนใจใฝ่ใจในด้านธรรมะ อาตมาว่าจะเป็นการจูงศิษย์ เข้าสู่ธรรมะ ได้สะดวกที่สุด ก็หวังใจว่า ทางคณาจารย์เราทุกท่านทุกคนในคณะมนุษย์นี้ จะให้ความสำคัญ ในการศึกษา ในการประพฤติปฏิบัติธรรมะ สืบต่อไปก็เพื่อความสุขความเจริญในชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคน